ประกายแสงระยิบตาที่เกิดจากการประดับประดาด้วยเครื่องเบญจรงค์แก้วเซรามิก และมุกลูกปัดหลากสีสัน คือเสน่ห์แห่งลวดลายสวยงามราวกับวัดบนสวงสวรรค์ทั่วทั้งองค์เจดีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ สถาปัตยกรรมแห่งนี้บอกเล่ารอยทางของพุทธคติ ที่สะท้อนถึงความเป็นจริงของโลกมนุษย์ว่า ทุกสสารย่อมเกิดจากความว่างเปล่า ทุกสิ่งย่อมไม่มีตัวตน เกิดขึ้นและดับสลายเป็นธรรมดา
หลักธรรมที่แฝงอยู่ภายในก็คือจะเป็น สิ่งที่มันไม่มีตัวตนนะก็คือ ธรรมะเนี่ยมันไม่มีตัวตนแต่สื่อให้เห็นว่า มันก็คือรู้สึกได้นะรู้สึกได้ด้วยตนเอง ตั้งแต่ ถ้าสื่อมาในทางภาพแล้วก็คือตั้งแต่โครงสร้างของมนุษย์ซึ่งมาจากความว่างก็คือเป็น DNA ขึ้นมาก่อนนั่นแหละแล้วก็มาจากความว่างมาสู่ DNA ก่อเป็นรูปร่างถึงได้สมมติชื่อว่ามนุษย์นั่นแหละ
ส่วนประติมากรรมทุกส่วนภายในวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ถูกจัดวางตำแหน่งให้เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และสวงสวรรค์ ตามความเชื่อว่า หากหมั่นทำความดีสะสมบารมีด้วยการทำทานและภาวนาศีล ก็จะได้อยู่ในภพภูมิที่ดี ความสงบวิเวกท่ามกลางสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาทำให้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว กลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นสายธารแห่งการภาวนาจิตและทำสมาธิ สร้างความสงบสุขและสันติให้กับชาวพุทธ
นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งมาแต่ไหนแต่ไรนะตั้งแต่เริ่มมีสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ชื่อว่าสถานปฏิบัติธรรมผาต้นแก้วณปัจจุบันนี้ก็เป็นชื่อ นะซึ่งมีชื่อว่าวัดพระธาตุผาต้นแก้วก็ซึ่งปฏิบัติธรรมมาตลอดจนถึงณปัจจุบันนี้นะก็มีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมมากมาย ปฏิบัติธรรมมากมายมาตลอดมา
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ไม่เพียงเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สมบูรณ์แบบด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรมอันงดงามเท่านั้น แต่ที่นี่เป็นพุทธสถานที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อขับเคลื่อนให้มนุษย์ทุกคนเกิดแรงบันดาลใจในการทำความดี เพื่อให้เกิดความสันติสุขของสังคม และเป็นสถานที่ต้องห้ามพลาดของจังหวัดเพชรบูรณ์ สิริพงษ์ประยงแย้มถ่ายภาพ ประภัสสรบัวแย้ม รายงาน